สวัสดีครับคุณครู Thanawit ครับ วันนี้จะมาแนะนำการปรับแต่ง Microsoft Office นะครับ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับพิมพ์เอกสารให้เราได้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ปกติเราก็เปิดมาแล้วก็ใช้งานเลยนะครับ ไม่รู้เขาเซตค่าอะไรไว้บ้างนะก่อนอื่นก็เปิดโปรแกรม Word ขึ้นมานะครับ เทคนิคแรกจะเป็นเทคนิคการ แก้ไม่ให้ Microsoft Office ขึ้นหัวข้ออัตโนมัติให้เรานะครับบางทีเราต้องการใส่หัวข้อเองกขคอัตโนมัติได้1 2 3เนี่ยมันขึ้นอัตโนมัติเลยนะ ระยะช่องว่างระยะห่างมันก็ไม่ถูกใจเราเพราะมันขึ้นมาอัตโนมัตินะครับแล้วก็ปลดออกนะครับ เราไปที่แถบเมนูนะครับ ตัว Quick Access หรือเมนูด่วนของเรานะครับ ไปที่คำสั่งเพิ่มเติมนะครับ จะเป็นการพิสูจน์อักษรนะครับ เลือกเมนูพิสูจน์อักษร ไปที่ตัวเลือกการแก้ไขอัตโนมัตินะครับ แล้วเราก็มาเลือกที่เมนูการจัด รูปแบบอักษรนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าใส่สัญลักษณ์แสดงหัวข้อย่อยให้อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องการนะครับบางที มันขึ้นมาเราก็ ไม่ชอบ เราต้องการพิมพ์เองอะไรพวกนี้เราก็ปลดตัวนี้ออกนะครับ บางครั้งเราก็หงุดหงิดกับมันเคาะ enter ทีไรหัวข้อก็ขึ้นเองตลอดอะไรพวกนี้นะครับ ก็ตกลงนะครับ เทคนิคที่2ก็คือ โปรแกรม Word เขาจะเปลี่ยนภาษาให้อัตโนมัติ เวลาเราไปอยู่ตำแหน่งที่มันมีภาษาไทย มันก็จะพิมพ์ไทยได้เลย เวลาเราไปคลิกเมาส์ที่ตำแหน่งภาษาอังกฤษ มันก็พิมพ์อังกฤษได้เลย บางทีเราก็งงนะครับ มันเปลี่ยนไปเอง แต่ Microsoft Word ก็คงว่าคิดว่าดีนะ แต่ผมใช้ไปแล้วรู้สึก มันกลับไปกลับมานะครับ เราก็ไปติ๊กออกซะว่าไม่ต้องเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับ เข้าไปที่แถบเมนู ด่วนเหมือนเดิม นะไปที่คำสั่ง ชั้นสูงนะครับ <coughs> จะมีคำว่าติ๊กสลับภาษาอัตโนมัติตรงนี้นะครับ ให้เราปลดออกนะ ปลดออก ถ้าเราไม่เปลี่ยน มันก็ไม่ต้องเปลี่ยน อย่างนั้นมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามที่เราคลิก เราก็ปลดออกไม่ต้องสลับอัตโนมัตินะครับ แล้วก็กดตกลง อีกตัวหนึ่งนะครับ ให้แสดงขอบเขตข้อความเมื่อเราคลิกตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเอาออกซะ ขอบเขตข้อความนะครับ แสดงขอบเขตข้อความปกติมันไม่มีนะครับ เราก็ติ๊กตรงนี้ให้มีแสดงขอบเขตข้อความ เราก็จะได้ หน้าตาของ พื้นที่งานเราเป็นขอบเขตข้อความนะ บางคนอาจจะดูรกๆไม่ชอบก็ได้นะแต่ลองใส่ไปดูสักพักหนึ่งก่อนนะครับ เมื่อเราพิมพ์งานเสร็จเราจะเอาจริงเราค่อย ไปปลดขอบเขตข้อความออกนะครับไม่งั้นเราจะ แบ่งกลุ่มข้อความเราไม่ได้ว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มย่อหน้ากลุ่มนี้คือหัวข้อย่อยอะไรแบบนี้นะครับ ก็จำเป็นจะต้อง ใส่ขอบเขตไว้ก่อนนะ ก็เป็นเทคนิคย่อยๆ3เทคนิคก็แล้วกันนะครับ